อะไรเอาน้ำมาหนึ่งแก้วแล้วยังไงต่อใส่ไข่ไก่ลงไปมันก็ต้องจมดิแล้วยังไงต่อใส่เกลือลงไปในแก้วใส่ไปสองสามช้อนเลยแล้วยังไงต่อคนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนถ้าเกิดเราเกลือใส่ลงไปในน้ำแล้วก็คนให้เข้ากันพอเราใส่ไข่ไก่ลงไปไข่มันจะลอยได้ครับทุกคนถึงหน้าตาผมอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ผมตอบแชทไวนะครับ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อไข่เป็ดกับเกลือมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ต่อไปผมจะเอาน้ำเติมใส่ขวดนะครับทุกคน ต่อไปผมจะแกะเกลือออกมานะครับทุกคนแล้วก็เอาเกลือไปใส่ในขวดนะครับทุกคน ต่อไปผมจะเอาหวีคนน้ำเกลือให้เข้ากันนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะเอาไข่เป็ดใส่ลงไปในแก้วน้ำนะครับทุกคนแล้วเราจะมาดูกันนะว่าไข่มันสามารถลอยบนน้ำเกลือได้จริงไหมถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับสาม สอง หนึ่ง เฮ้ยไข่มันลอยบนน้ำเกลือได้จริงครับทุกคน